วันนี้นะฮะวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับเมื่อกี้พี่ถึกแซวในช่วงแรกงดสุราก็งดจริงนะฮะงดจริงแล้วปรากฏว่า
ครับ
ประยุทธ์เพิ่งออกคำขวัญ
วันนี้ก็เลยวันนี้เป็นวันซึ่งเราจะพูดถึงคำขวัญนิดนึงด้วยเพราะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะฮะ
ทำไม ยังไงครับเดี๋ยวนี้มีคำขวัญวันเข้าพรรษาเหรอครับ
มีคำขวัญอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นคำขวัญเนื่องในเป็นความขวัญเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติ
ทุกวันน่ะสงสัยจะมีทุกวันนะต่อไปอ่ะ
อ่า
คือมันเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติด้วย
ใช่
นะฮะ
แต่ว่า กัญชาได้
อันนี้เดี๋ยวเรามีประเด็นนั้น
ยังได้อยู่
แล้วมีกัญชาเข้าพรรษาว่ะ
ไม่มีเดี๋ยว
งดกัญชาเข้าพรรษา
ทำไมมันจิตใจ ผ่องใส
<laughs> แต่ท่
มันผ่องใส
<laughs>
านนายกให้คำขวัญนี้นะฮะ คำขวัญวันนี้คือปลอดเหล้าปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ด้วย
มันตลกตรงไหนวะ
มันเข้าพรรษาอ่ะ
โควิดเนี่ย
มันเกี่ยวกันโควิดมันเกี่ยวกับเหล้าอ่ะ
เพราะว่าโควิดเนี่ยมันทะลุทะลวงไง
กินเหล้าแล้วติดโควิด
ใช
คือมันโค่วิดมันเขาเรียกว่ามัน transcend มัน transcendent มันเข้าไปถึงทุกเรื่องได้หมด
ก็ ไม่แต่ยุคแรกๆเนี่ยนโยบายสมัยยังไม่มีวัคซีนเนี่ย
ฮะ
มันเป็นนโยบายเชิงศีลธรรมหมดเลยนะคุณเพิ่มจำได้ไหมเพราะว่า
ครับ ครับ
ไอ้แหล่งใหญ่ของการติดโควิดเนี่ยโควิดมันแพร่กระจายกับกิจกรรมเลวร้ายต่างๆรวมทั้งวงเล่า
ใช่ใช่ ดื่มสุรา
มันจะต้องมีเคอร์ฟิวไง
สังสรรค์ใช่ใช่
ใช่ไหมครับห้ามไปสังสรรค์
อืม
ห้ามกินเหล้าแก้วเดียวกัน
อืม
แล้วเขาไม่เขาต้องงดไง
อืม
อาหารนี่ต้องมีช้อนกลางแต่เหล้ามันไม่มีช้อนกลางไง
บางทีคนไปดื่มแก้วเดียวกัน
ใช่ไหมมันควักน้ำแข็งกินกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็
คือจริงๆแล้วไอ้การห้ามขายเหล้ามันไม่ได้เกี่ยวกับโควิด โควิดมันไม่ได้อยู่ที่เหล้า โควิดมันอยู่ที่คุณไปนั่งเขาอ้างว่าคุณกินเหล้าแล้วคุณนั่งคุยกันเมากันแบบ
อ่
อืม
ครึ่งชั่วโมงเกินไป 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
า ใช่ ใช่
คุณนั่งนานคุณก็
อืม
ใช่
เลยแบบติดโควิดซึ่งกันและกันใช่ไหมแล้วก็
ใช่อ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นั่งเนี่ยเวลาคุยกันเนี่ยด่ารัฐบาลทั้งนั้นนะ
อืมอืมอืม
<laughs> แล้วคุณก็อ้างอีกว่า เวลาแบบเนี่ย แต่ผับเนี่ยทำไมมันต้องปิดผับ
อืม
อืม
เพราะมันเป็นอากาศอับใช่ป่ะ
อ่า
ฮะ
มันอากาศมันปิดแล้วคุณอยู่ในที่แคบๆคุณหายใจเข้าใส่กัน
ครับ
คุณจะกินเหล้าหรือคุณจะกินนมอ่ะ
อืม
อืม
มันก็ติดเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้การที่แบบว่าห้ามขายเหล้าเนี่ยแล้วกินเหล้าแล้วผิดจริงๆมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อยู่สาเหตุมันไม่ได้อยู่ที่เหล้า
อืม ครับเพจชมรมแพทย์ชนบทฮะเขาเอาจริงฮะเขาสู้ต่อฮะ
อ่า เรื่อง
คือเขาไปเจอสิ่งนี้ขนม แบบ กรุบกรอบแบบขาไก่เนี่ยขาไก่อะ
อ่าทำไม
แล้วมันเป็นภาพแบบขาไก่ซึ่งแบบมันมีตัวภาพถุงเลยอ่ะอันนี้เป็นภาพถุงเลยอ่ะ
อ๋อผสมกัญชาเหรอ
ใช่แล้วมันแบบเป็นมันยั่วยวนเด็กใช่ป่ะเนี่ย
โห โหโห ไหนอะมันดูเป็นขาไก่ตรงไหนอะ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอีกนี่เขาดึงภาพมาคนละอันกัน อันน่าจะเป็นอันคือมันมีเป็น มันมีคำถามที่ทางเพ
อืมตัวนี้เอง
จของชมรมแพทย์ชนบทนี่ไง
อ๋อไอตัวไอยี่ห้อนี้ธรรมดาเคยโฆษณาหลังรถเมล์อยู่นะแต่ตัวเก่าๆอันเนี้ยขาไก่แบบเล็กๆอ่ะ
ขาไก่ขาไก่ อ่า แล้วทำไมขาไก่มันต้องใส่กัญชา
เขาประเด็นก็คือเขาบอกว่าร้านก็ไม่ผิดนะ ผู้ผลิตก็ไม่ผิดนะ
อ่า
แล้วใครผิด
เพราะว่ามันมีอย.
อ๋อ
เขางงว่าทำไมมันมีอย.
คือที่เขาตั้งคำถามคือว่าไหนบอกว่าไม่ต้องการที่จะให้เยาวชนหรือเด็กๆเนี่ยของขนมขบเคี้ยวเนี่ย ให้เขารู้สึก normalize กับเรื่องนี้ไง
คือเขาขออย.ได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะผลิตไง
ปัญหา ขอย่อให้ ที่หายตอน
ขายในร้านสะดวกซื้อดังๆด้วย
อันนี้มันเท่ากับชาเขียวแล้วนะ
ขาไก่ก็ผมถึงบอกไป normalizing
เออ ก็ชาเขียวชาเขียวใช่ใช่ใช่
อารมณ์ยุคชาเขียวมากเลยเดี๋ยวก็มีผ้าอนามัยชาเขียวอะไรออกมาตอนนั้นน่ะ
ไม่ มัน
ใช่ป่ะยาสีฟันชาเขียว
<laughs> มีด้วยเหรอ ฮะ
มี มันเคยมีไงตอนนั้นนะพี่
ไม่แต่ อาจารย์พิษในที่สุดเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเห็นว่ากัญชาเป็นเรื่องปกติไงไม่ผิดอะไร
ไม่ตอนนี้มันมาใหม่เว้ย ร้านบางร้านขายดีเพราะติดป้ายว่าไม่มีกัญชา
โอเคอันนั้นผมจะได้เข้า
ก็ใช่ไงถ้าเกิดคุณมีลูกคุณก็ต้องพาไปเข้าร้านนั้น
คือ ใช่ก็ต้องเลือกกลายเป็นเลือกเป็นคนดีมีศีลธรรมเรื่องนี้
ใช่ไหม เพราะจริงๆก็อยากเข้าอีกร้านหนึ่งแต่ว่าคนนึงโอ้ยคุณปื้มแม่งไปด่าเรื่องนี้ไว้แล้วเข้ามา
ไม่ได้ ไม่แต่ผม
ไม่รู้ใช่ไหมอะไรเงี้ยซวยอีกเห็นไหม
จะมี integrity เรื่องนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอสินค้าของเราว่าคงไม่มีอะไรอย่างนี้ทำนองนี้มาแถวนี้
เดี๋ ยวถ้ามันขายได้เนี่ยเดี๋ยววอยอาจจะขายนะ
ครับครับ
อะไรอ่ะข้าวโพดเหรอ
เออ
ข้าวโพดเหรอ
<laughs> ข้าวโพดพิเศษ
รสผสมกัญชา
ผสมกัญชา
นี่ไง
น้ำพริกผสม
แล้วอาจจะ
ไม่
กัญชา
ต้องแบบ
หมูแผ่นผสมกัญชา
ขอดูบัตรประชาชนก่อนซื้อ
เนี่ยเข้าทางเขาหมดแล้วเนี่ยนี่ normalize เขาเรียบร้อย
ก็ใช่ไงไม่ได้หรอก
normalize สิ่งผิดเป็นสิ่งที่ถูก
ต่อไปนี้รายการเราต้องขึ้นหน้ารายการก่อนรายการนี้ไม่มีกัญชา
ไม่มีกัญชา
ถ้าหัวเราะหัวเราะเองไม่ได้หัวเราะเพราะกัญชาใช่ไหม
ครับ ครับมี จริยธรรมด้วยนะฮะพูดถึงเรื่องติดโควิด -19 ตัวเลขล่าสุดวันนี้ออกมานะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเขาอธิบายอย่างนี้แล้วนะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาล
อ้าวก็เหลือน้อยมากเลยครับเพราะเขาไม่รับอยู่แล้ว
ก็คือว่าสมมติอาจารย์พิษ
ปกติเขาไม่รับอยู่แล้ว
สมมติถ้าว่าอาจารย์พิษไปตรวจวันนี้แล้วก็เก็บผลตรวจไว้เนี่ยว่ามัน positive เนี่ยเราไม่ไปบอกโรงพยาบาลไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยตัวเลขก็จะไม่เข้าระบบ
อ่า อ่า ถูกครับ
นะโอเคมันตัวเลขจริงมันสูงกว่านี้อันนี้ต้องเข้าใจก่อน
ใช่หลายเท่าแล้วครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีตัวเลขวันนี้ออกมา
หลายเท่า
2,257 รายผู้เสียชีวิตไม่น้อยนะครับวันนี้ไม่ใช่
ครับ
20 นะ
ครับ
28 คราวนี้หมอยงเขาวิเคราะห์
อีกสัก 10 เท่าจากตรงนั้นนะฮะ
คราวนี้หมอยงเขาวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้หมอยงบอกว่านี่คือระลอกที่ 6 และเป็นการระบาดด้วยสายพันธุ์โอมิครอน BA.5
ยังไม่ถึงจุดสูงสุด
จะมีจุดสูงสุดปลายเดือนนี้และตลอดเดือนหน้าสำหรับอาจารย์ต้องฟังตรงนี้นะอาจารย์พิษ
ใช่ ครับ
หมอยงนะฮะซึ่งก็เป็นแพทย์ที่จุฬาเนี่ยนะฮะ หมอยงบอกว่าสิงหาคมเดือนหน้าเนี่ยนักเรียนมหาลัยจะเปิดเทอมหมด
ใช่
จะเริ่มลดลงในช่วงนักเรียนสอบและปิดเทอมแต่หมอยงบอกนะฮะหมอยงไม่ได้เอาล็อกดาวน์นะหมอยงบอกว่าจะไม่มีการปิดเมืองปิดประเทศไม่มีปิดโรงเรียน แต่ผมไม่รู้โรงเรียนมันจะเอาตามหมอยงแนะนำหรือเปล่ารอบนี้
เขาก็ปิดกันเองโรงเรียนไอ้ที่มันติดทีละ100
ก็แต่ว่า
200 เขาก็ต้องปิดไหม
แต่หมอยงไม่เอาปิดโรงเรียนแล้วอ่ะหมอยงไม่เอาปิดโรงเรียนแล้ว
แล้วหมอยงยังเอา ซีโนแวคอยู่ไหม
ซิโนแวคมันปูพื้นไงมันปู
ไม่พูดแล้วเหรอ
เป็นอดีตเป็นอดีตเป็นอดีตในช่วงที่เราไม่มีอะไรเลย
พื้น แต่ว่า หมอยงบอกว่าทุกอย่างมีความสำคัญต่ออนาคตประเทศนี่แกเน้นตรงนี้นะเนี่ยเรื่องไม่ปิดเมืองไม่ปิดโรงเรียนเนี่ยแล้วเสร็จแล้วแต่ว่าหมอยงก็เป็นศู 0.1% ซึ่งจะพอๆกับไข้หวัดใหญ่
นะครับ อ่า ใช่
ก็คือแปลว่า case fatality rate ของ BA.5 เนี่ยจะเท่ากับไข้หวัดใหญ่ ในที่นี้คืออัตราการตายต่อคนติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 0.1%
ผมยังกังวลอยู่
นี่ อืม
เพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ย นะครับมันมี2แบบ อย่างผมอะหมอสั่งอยู่แล้วเพราะผมภูมิต่ำผมต้องฉีดวัคซีน
อืมอืม ต้องกันไว้เลย
ใช่ทีนี้มันต้องดูว่าเวลาพูดอย่างนั้นเนี่ยมันต้องถามว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ย
อืม
มันเป็นการพูดบนเงื่อนไขที่คนไม่ฉีดอะไรเลย
อืม
หรือบนเงื่อนไขที่มีคนฉีดด้วย
คือถ้าติดกันเยอะจริงๆเนี่ยถ้าไข้หวัดใหญ่มันระบาดหนักอะไรเงี้ยก็มัน
ใช่แต่ว่าโอเคมันไอ้โควิดเนี่ยมันเป็นแบบไข้หวัดใหญ่จริงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันยังไปบวกกับเรื่องการตายแบบนั้นน่ะ
แต่ว่าแกให้อัตราการตายซึ่งแกบอกว่ามันใกล้เคียงมันเริ่มขยับลงมาแล้วเทียบกับ่
ใช แต่ว่า
สายพันธุ์ก่อนหน้านี้
มันเริ่มขยับลงมาแต่ว่ามันสูงกว่า
มัน
BA1 นะ 1-2 นะ
โดยอัตราการระบาดตอนนี้มันแรง
อัตราตายของ4 กับ5เนี่ยมันสูงกว่า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
แต่นี่บนเงื่อนไขที่คุณมีวัคซีน
อืม
ใช่ไหม
หมอมนูญอีกท่านหนึ่งหมอมนูญลีชเวงวงศ์นะฮะอยู่ที่วิชัยยุทธหมอมนูญเขาบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่ารอบนี้มันจะระบาดเป็นวงเล็กๆแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาบอกว่าผ่านมาเกือบ1 เดือนเนี่ยถึงวันนี้ความเห็นของผมเปลี่ยนไปหมอมนูญเขาบอกงี้การระบาดรอบนี้น่าจะเป็นการระบาดรอบใหญ่ เหมือนช่วงเดือนมีนาคมที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักของสายพันธุ์ BA.1 BA.2 ตัวเลขผู้ติดเชื้อขณะนี้กำลังเพิ่มเป็นทวีคูณ
แล้วก็ที่สำคัญคือผู้ป่วยปอดอักเสบ ใส่ท่อหายใจและผู้เสียชีวิตก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น
อันนี้หมอมนูญซึ่งปกติหมอมนูญจะมองในค่อนข้างดีนะ
ผมเอางี้ผมขอเสริมตรงนี้หน่อย สิ่งที่มันอันตรายที่สุดของรอบนี้ แน่นอนไม่ใช่เรื่องตาย แต่มันอันตรายเพราะว่าจำนวนมากเนี่ยคุณเจอ mRNA ไป2แล้วนะเว้ย
อืม
ในขณะที่รอบพูดง่ายๆรอบเดลต้าเนี่ยคุณยังไม่มีอะไร
อืมอืม
ใช่ไหมครับรอบโอมิครอนตัวที่1เนี่ย คุณได้อย่างน้อยซีโนแวคกับแอสตราคุณยังเอาไม่อยู่
ฮะ อืม
ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเรียกว่าจำนวนมากเนี่ยมันไปถึง mRNA แล้วคุณยังติด
แต่ติดแต่ว่าร่างกายมันพอที่จะสู้ได้ไง
แต่นั่นหมายความว่าคุณ assume ว่าคนจำนวนมากฉีด mRNA แล้วซึ่งในต่างจังหวัดยัง
ก็ นั่นคือนี่คือเหตุผลที่เขารณรงค์ให้ไปฉีดเข็ม
ยัง
booster กันใช่ไหม
แล้วมันก็ไม่ได้ไปง่ายๆไงคุณต่างจังหวัดอ่ะ
คือ คนก็ไม่ได้ไป
อ่า
เข็ม3เข็ม4นี่น้อยมาก
เขาไม่ได้ไปได้ง่ายๆทุกคนบอกว่าอยากไปแต่เนื่องจากมันไม่ได้ไปง่ายๆ
อ่า อ๋อ โอเคงั้นแสดงว่าแต่ตอนนี้หลัก
คือเรามันมาในจังหวะที่มันทุกอย่างมันหย่อนไปหมดแล้ว
ๆก็แต่ว่ามันหย่อน
คนก็รู้สึกว่าไม่อยาก
กระแสอะไรเงี้ย
ใช่
จะใส่หน้ากากไม่อยากจะ
แต่ว่า
คนก็รู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยว
ไม่แต่ว่า
อย่างน้อยไปเที่ยว ไปกิน
ไม่แต่คนก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกอย่างนี้เพราะมันผ่านมา2
อะไรเงี้ย
ปีครึ่งแล้วไงมันก็มีสิทธิ์หย่อนแล้วไง
มันล้า
ไม่แล้วถ้าคุณไปส่งแมสเซจว่าตายเท่าไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ไม่
คนจำนวนหนึ่งเขาไม่ฉีดอะไรถูกปะแต่เขาไม่ได้ตายนะเว้ย
อืม
คนที่เป็นไข้หวัดใหญ่ตายส่วนใหญ่จะต้องแก่มากๆหรือว่า
อ่า
อ่อนแอมากๆอ่ะถูกปะแต่อันนี้ไม่ใช่นะที่เราเห็นเนี่ยติดกันธรรมดามากเลยนะ
ครับ ครับ อ่า ก็
ติดเหมือนไข้หวัดใหญ่อ่ะ
แต่รอบนี้ถ้า
แล้วมันกระจายไปหาคนอื่นเร็ว